กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาออกประกาศให้ผู้สมัครที่จะยื่นสมัครวีซ่านักเรียน F, J และ M จะต้องเปิด Account Social Media ของตนเองให้เป็นสาธารณะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน Tammy Sumontha เป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านวีซ่าใบเขียวและการแปลงสัญชาติค่ะ ในคลิปนี้นั้นเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับคำสั่งล่าสุดของกระทรวงการต่างประเทศไปฟังรายละเอียดด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมคะข่าวสำคัญนี้นะคะสำหรับผู้ที่วางแผนจะมาเรียนต่อที่ในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ วันที่ 27 พฤษภาคมปี 2025 ที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศได้ออกมามีคำสั่งให้สถานทูตและสถานกงสุลของประเทศสหรัฐอเมริกาทั่วโลกนั้นหยุดยกเลิกระบบนัดหมายสัมภาษณ์วีซ่านักเรียนประเภท F M และ J และห้ามไม่ให้มีการเพิ่มช่องนัดหมายใหม่จนกว่าจะมีการระบุแนวทางที่ชัดเจนในเรื่องของกฎการตรวจโซเชียลมีเดียของผู้สมัครค่ะ เราได้เคยรายงานเรื่องนี้ไปแล้วนะคะใน EP ที่ 311 โพสต์ผิดชีวิตเปลี่ยน แจ้งให้ทราบว่าทาง Department of State หรือทาง USCIS ก็มีการตรวจสอบเช่นกันทีนี้รอไม่นานค่ะทาง Department of State ก็ได้มีการประกาศว่าจะมีการเปิดรับใบสมัครวีซ่านักเรียน F, M และ J แล้วพร้อมกฎใหม่ค่ะกฎใหม่นี้ก็คือเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ปี 2025 กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาประกาศผ่านเว็บไซต์ของตนเองนะคะ ขยายมาตรการคัดกรองและตรวจสอบผู้ยื่นขอวีซ่าอย่างเข้มงวดมากขึ้น โดยเฉพาะวีซ่านักเรียนคือประเภท F, M และ J จุดสำคัญของประกาศนี้นะคะ คือผู้สมัครจะต้องตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของโซเชียลมีเดียจะต้องเปิดเป็น Public หลายๆคนมีโซเชียลมีเดียหลายอันมากเลยและไม่เปิดเป็น Public กฎกำหนดแล้วค่ะถ้าจะสมัครขอวีซ่านักเรียน FMJ ต้องเปิดโซเชียลมีเดียให้เป็น Public เพื่อให้เจ้าหน้าที่กงสุลเข้าไปตรวจสอบข้อมูลได้ว่ามีข้อมูลในเชิงลบหรือไม่ และเมื่อเรียกตัวผู้สมัครมาสัมภาษณ์ก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่โพสต์หรือสิ่งที่อยู่ในโซเชียลมีเดียได้ด้วย ข้อมูลเชิงลบหรือ negative factor ตรงนี้คืออะไรบ้างคะ ได้แก่ข้อมูลเหล่านี้ค่ะ ข้อมูลที่แสดงความเป็นปฏิปักษ์ต่อพลเมือง วัฒนธรรม รัฐบาลสถาบัน หรือหลักการก่อตั้งของประเทศสหรัฐอเมริกา ข้อมูลที่แสดงการสนับสนุนช่วยเหลือหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรก่อการร้ายต่างๆ ที่อยู่ในต่างประเทศที่อยู่ในบัญชีภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศสหรัฐ และการคุกคามหรือใช้ความรุนแรงเชิงต่อต้านชาวยิวอย่างผิดกฎหมายนะคะ ข้อมูลที่มีสัญญาณว่าผู้สมัครอาจมีเจตนาขโมยข้อมูลด้านเทคโนโลยี ใช้งานการวิจัยและพัฒนาในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างไม่เหมาะสม หรือเผยแพร่ข้อมูลเท็จเพื่อจุดประสงค์ทางการเมือง หรือวัตถุประสงค์อื่น ข้อสุดท้ายเป็นข้อที่สำคัญแต่ติ่งเอาไว้ท้ายสุด หากว่ามีการโพสต์ คอมเมนต์ หรือการแสดงใด ๆ ที่เป็นการแสดงให้เห็นถึงประวัติการเคลื่อนไหวทางการเมืองของผู้สมัคร และมีความเป็นไปได้ว่าผู้สมัครจะยังคงเคลื่อนไหวในลักษณะดังกล่าว เมื่ออยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ใครที่มีความคิดเห็นอย่างรุนแรง อย่างเข้มข้นมาก มีจุดยืนอย่างมั่นคงมากนะคะ ก็คุณก็มีจุดยืนได้ แต่การแสดงความคิดเห็นที่เข้าข่ายเหล่านี้ และจะยื่นวีซ่านักเรียน FJM ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกพิจารณาว่าเป็นการกระทำหรือเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลในเชิงลบที่จะส่งผลกระทบต่อใบสมัครของคุณหรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องของ case by case นะคะ แล้วแต่กรณีเลย เราบอกไม่ได้หรอกว่าโพสต์แบบไหนจะมีผลแบบไหน โพสต์แบบนี้ถึงขั้นนั้นหรือเปล่า มันต้องเห็น และเมื่อทางกระทรวงการต่างประเทศต้นสังกัดสั่งมาแล้วนะคะ ทางกงสุลและสถานทูตในหลาย ๆ แห่งก็ได้มีการขานรับกฎระเบียบนี้และประกาศทันทีค่ะ เราไปดูตัวอย่างของประเทศสิงคโปร์นะคะ สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศสิงคโปร์ได้โพสต์ผ่านเพจ Facebook ของตนเองนะคะ แจ้งผู้สมัครวีซ่านักเรียนว่าให้ผู้สมัครนั้นต้องตั้งค่าบัญชีโซเชียลมีเดียเป็นสาธารณะทันที เพราะจะช่วยในการตรวจสอบตัวตนและคุณสมบัติการเข้าประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นไปตามกฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือไม่ ถ้าหากว่าผู้สมัครไม่ใส่ข้อมูลโซเชียลมีเดียก็อาจจะส่งผลให้วีซ่าถูกปฏิเสธ หรืออาจจะส่งผลให้ไม่มีสิทธิ์ขอวีซ่าในอนาคตดูรูปได้นะคะ เตือนแล้วนะ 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 เพราะฉะนั้นผู้สมัครก็ต้องทำนะคะ 3 วันถัดมาในวันที่ 23 มิถุนายน ปี 2025 เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยก็ได้โพสต์บ้างนะคะ โพสต์ผ่านทางเพจ Facebook เช่นกัน ว่าให้ปรับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของบัญชีโซเชียลมีเดียให้เป็นสาธารณะ หรือเปิดให้เป็น Public เพื่อยืนยันตัวตนและคุณสมบัติในการเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกา ภายใต้กฎหมายประเทศสหรัฐอเมริกา และมีผลบังคับใช้โดยทันที ใครที่ต้องการสมัครวีซ่า F J หรือ M ของประเทศสหรัฐ และกำลังรอนัดคิวสัมภาษณ์อยู่เข้าโซเชียลมีเดียของตัวเองโดยด่วนและไปเปลี่ยนค่าความเป็นส่วนตัวให้เป็นสาธารณะตามกฎระเบียบที่กำหนดไว้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ทำตามก็อาจจะเกิดความล่าช้าในช่วงการสัมภาษณ์และการออกวีซ่า ซึ่งอาจจะส่งผลให้เดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ได้ตามกำหนดที่กำหนดเรียนใน I-20 หรือ DA 19 จะมีกำหนดวันที่จะต้องเริ่มเรียน ถ้าเกิดมีปัญหาได้รับวีซ่าไม่ทัน เข้าเรียนไม่ทัน ส่งผลกระทบไปตรงนั้นอีกด้วยเช่นกัน แต่ในเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่ผู้สมัครวีซ่านักเรียนเท่านั้น และไม่ใช่ผู้ที่อยู่ข้างนอกประเทศสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะคะ ที่โดนตรวจสอบโซเชียลมีเดีย เมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา ทางกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ DHS ก็ได้มีการประกาศด้วยเช่นกัน เราจะเห็นนะคะว่า DHS ประกาศก่อน DOS ก็ประกาศตามด้วย เป็นการแสดงให้เห็นว่ามีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นนะคะ ตรวจสอบทั้งคนที่อยู่ข้างในประเทศสหรัฐอเมริกา และจะยื่นใบสมัครกับทาง USCIS ตรวจสอบทั้งข้างนอกประเทศสหรัฐอเมริกา ผู้ที่จะยื่นสมัครขอวีซ่านักเรียน และผู้ที่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ FJM จะมีการตรวจสอบโซเชียลมีเดียของผู้สมัครข้างนอกประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยเช่นกัน ก็ไม่ได้ห้ามนะคะ สิทธิในการแสดงความคิดเห็นคุณยังมีอยู่ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังการแสดงความคิดเห็นในเชิงลบที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหากับตัวคุณเอง คิดก่อนโพสต์ คิดก่อนพิมพ์ คิดก่อนกด ทุกโพสต์มีผลต่อการพิจารณาใบสมัครของคุณในอนาคตค่ะ
ชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคลิปใหม่ๆจากสำนักงานของเราค่ะ ถ้าคุณอยากติดตามข่าวสารทางด้านกฎหมายคนเข้าเมือง หรือกฎหมาย Immigration ของประเทศสหรัฐอเมริกาจากสำนักงานของเรานั้น สามารถกดติดตามได้ที่ช่องทางทาง YouTube Facebook TikTok Instagram และ X ค่ะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ